กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมฆนะครับวันนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่และก็ข่าวสารใหม่ๆที่ อี เอ ฝากมาบอกถึงท่านผู้ชมแล้วก็ชาว FIFA Mobile กันทุกท่านนะครับวันนี้มีสองเรื่องด้วยกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเรื่องแรกที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเรามีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนจาก อี เอ คุณแอนหวานของเรานะครับว่าจะมีการเปลี่ยนเวลารีในแต่ละวันของแต่ละประเทศนั่นเองนะครับ เขาพูดมาว่าอ่ะสวัสดี community หรือว่าชุมชน FIFA Mobile ทั้งหลายนะครับ ในวันพฤหัสนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับทางด้านของ FIFA Mobile จะมีการเปลี่ยน Reset Time ในแต่ละวัน Reset Time คืออะไรก็คือ quest ปกติเราจะรีตอนตีสองใช่ไหมในประเทศเรารีตอนตีสองแต่ว่าหลังจากนี้จะไม่ใช่แล้วนะครับเขาบอกว่าจะมีการเปลี่ยน time เวลาตรงนี้ภายใน สิบแปด ชั่วโมงแทนเวลาเก่านะครับซึ่งจะ เอ่อมาพร้อมกับ ตัวกิจกรรม Retro Star ไปเลยในวันพฤหัสช่วงตีหนึ่งนะครับช่วงตีหนึ่งซึ่งเขาก็จะแนบตารางมาให้ด้วยซึ่งผมเอาขึ้นหน้าจอให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับดูด้านซ้ายก็คือเมืองลอสแองเจลิสทางด้านของสหรัฐอเมริกาเดนเวอร์เม็กซิโกซิตี้นะฮะโบโกตาโคลัมเบียเปรูซานติอาโกชิลีนิวยอร์กซิตี้อะไรประมาณนี้นะครับเรามาดูทางด้านฝั่งขวาซึ่งฝั่งขวาเนี่ยเป็นฝั่งโซนของเราเราจะเห็นว่า Bangkok Thailand นะครับ จะเปลี่ยนจากเวลาเดิมที่เป็นตีสองอ่าเปลี่ยนจากเวลาเดิมที่เป็นตีสองมาเป็นแปดโมงเช้าซึ่งท่านผู้ชมที่นอนดึกก็คงจะต้องนอนเร็วขึ้นเพื่อจะตื่นไปรีกิจกรรมในช่วงแปดโมงเช้าแทนนะครับก็เขาคงจะปรับให้กับ คนไทยให้เข้ากับเวลาคนไทย time zone คนไทยว่าเอ้ยตีสองคนน่าจะนอนแล้วตอนเช้าแปดโมงคนน่าจะตื่นเยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนทางด้านของประเทศอื่นๆก็มีใกล้เคียงของเราสุดก็คือทางด้านของอินโดนีเซียจาการ์ตาเวลาเดียวกับเราเป๊ะๆเลยสิงคโปร์จะเป็นเก้าโมงนะครับจีนก็จะเป็นเก้าโมงอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมก็ ลองเปลี่ยนความคิดแล้วก็ความจำของท่านผู้ชมได้แล้วนะครับว่าเราจะไม่มีวัยรุ่นตีสองกันอีกแล้วเราจะมีเฉพาะวัยรุ่นแปดโมงเช้าเท่านั้นอ่านี่คือเรื่องแรกที่เราเอามาพูดถึงอ่ะขออนุญาตปิดตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ มันมีเรื่องที่สองมากิจกรรมผมจะพูดสรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับให้ท่านผู้ชมได้ รับฟังกันว่า ผมเนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง คิดว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างใน Retro Star นะครับ คือก่อนหน้านี้ก็จะมีทางด้านของแอนวาแล้วก็เพื่อนเขามาพูดคุยกัน แล้วก็มี spoil กิจกรรมกันนะครับสำหรับ Retro Star หลายๆคนน่าจะยังไม่ได้ดูเพราะว่ามันมาดึกมากผมก็เลยสรุปมาให้ในช่วงเช้านะครับ แน่นอนแหละมีกิจกรรมมาใหม่ มีตัวผู้เล่นมาใหม่เพียบเลย ท่านผู้ชมลอง pause เอาดูก็ได้นะครับ เพราะว่าผมจะปล่อยทางด้านของภาพด้านหลังผมไหลไปเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งเลยที่ผมเห็นมาแล้วก็มีความสำคัญ แล้วก็คิดว่าผมเองก็เป็นกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นนะ ก็คือ กิจกรรมที่มันเป็นกิจกรรม Vintage Collection ก็คือเราสามารถได้ตัวพวกสติ๊กเกอร์โลโก้ emotion ต่างๆ ที่มันเป็นในอดีตเนี่ย กลับมาไม่ว่าใครที่พลาดไอ้ปลาดุกร้องเพลง จูบก้ามอะไรต่างๆนะครับ ก็จะกลับมาให้เราได้เก็บสะสมกันนะครับ รวมถึง Vintage Collection ที่เป็นอีกอันหนึงที่เป็นกลมๆเนี่ยเห็นไหมอ่าผมอยากได้ไอ้ตะลุงหน้าแดงตะลุงกุ้มใจปิดหัวอะไรพวกเนี้ยมากๆเลย อยากได้มากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกลับวนเวียนกลับมาให้เราสะสมแล้วก็ทำ quest กัน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมบอกได้เลยว่าอย่าพลาดและห้ามพลาดนะครับ ส่วนในกิจกรรมต่อมาแน่นอนมี Exchange เข้ามา ก็มีตัวผู้เล่นใหม่เข้ามานะครับ Exchange จะมีตัวให้แลก หนึ่งร้อยสิบหก และ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เท่ากับว่าตอนนี้หลังจาก Retro Star เข้ามาเราจะมีผู้เล่นนะฮะนักเตะที่ โอ วี อาร์ มากสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ ผมจะไล่คร่าวๆให้ว่าในตัว quest เนี่ยก็สามารถที่จะเล่นแล้วก็มีแจกฟรีด้วยนะครับ มีตัว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แจกฟรีด้วยนะมีตัวที่แจกฟรีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถไปเล่น quest กันได้เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้ตัวเกม FIFA Mobile มี เพราะว่าหลังๆเนี่ย quest ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ผมไม่แน่ใจว่ามันจะแจกตัว หนึ่งร้อยสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สักกี่ตัวนะ เพราะว่าผมออกมาแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้สรุปมา ส่วน Star Pass ถ้ามองไม่ผิดจะเป็นเปเป้ เป็นกองหลังนะครับ เป็นกองหลังนะ เอามาดูตัวที่น่าสนใจอย่าง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เนี่ยที่น่าสนใจ เอ็ดวิน ฟันเดอร์ซาร์น่าสนใจแน่ๆ ผู้รักษาประตู ซึ่งตัวอย่างยาชินอาจจะตกกระป๋องได้ แต่สำหรับผมนะ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งขายรีบเร่งขาย panic ขายไปนะ เพราะว่าผมมั่นใจว่าไอตัว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด พวกนี้เนี่ยไม่ได้รับมาง่ายๆ แน่ๆ ท่านผู้ชมอาจจะเจอเหตุการณ์เดียวกับคันโตนาเปเล่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่กำลังเจอกันอยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่ง รีบเปลี่ยนนะรอดูสถานการณ์ไปก่อนฟันเดอร์ซาน่าเล่นครับเดวิดเบคแฮมมาในตำแหน่ง ซี เอ็ม ตัวนี้ก็น่าเล่นเช่นเดียวกันเปอร์ตีเป็น ซี ดี เอ็ม อย่างที่ทุกคนเคยใช้ ส่วนกองหน้ามีสองตัวที่น่าสนใจก็คือเออร์ลิง บาวฮาแลนด์แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดซึ่งถ้ามองกันแบบนี้โรนัลโดมาถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดฮาแลนด์มาถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดผมแนะนำว่ายังไงก็คงต้องไปหยิบจับโรนัลโดมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะตัวล่าสุดหนึ่งร้อยสิบสี่ตัวนี้ก็เก่งถ้ามาเป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดก็น่าจะสนน่าน่าจะหยิบจับมาน่าสนใจที่จะใช้เลยทีเดียวส่วนปีกนะครับปีกจริงๆเนี่ยหวังว่าเบคแฮมมันจะมาเป็นปีกนะแต่มันไม่มานะครับ ก็จะมีวินิซิอุสนะครับน่าเล่นอินากิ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 ของผมก็กลับมาอีกครั้งเป็นหนึ่งร้อยสิบสองและรูดิเกอร์ ซี บี ก็น่าเล่นหนึ่งร้อยสิบหกแต่ผมยังมั่นใจคานาวาโลผมอยู่นะครับเนมารอบนี้มาเป็น ซี เอ เอ็ม แล้วก็คาวิชาคาวาสเคเรียนะปีก แอล ดับเบิลยู ก็น่าสนใจอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่เก่งมาโดยตลอดเลนาโตซันเชส ซี เอ็ม มาหนึ่งร้อยสิบห้าแล้วนะครับ อารมณ์ของตัวผู้เล่นใหม่อาจจะทำให้ตลาดแปรผันได้ผมเริ่มเห็นคนขาย ซี อาร์ เซเว่น อาร์ ไนน์ นะครับกองหลังยาคันนาวาโรกองกลางอย่างไรกาดพวกนี้เริ่มขายกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็ รอดูตลาดกันดีๆแล้วก็อย่าแพนิคกันมากมายนะครับส่วนการอัปเดตต่างๆก็จะมาในช่วงวัน พฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็รอหน่อยน่าจะ ได้เห็นอะไรใหม่ๆแล้วก็กิจกรรมใหม่ๆค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับฝากไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยวันนี้มาอัปเดตข่าวสารที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ดูกันในช่วงดึก แล้วก็เตรียมตัวกันนะครับว่า เกมมันก็จะมีการพัฒนาแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเปลี่ยนเป็น อี เอ Sport เอฟ ซี หวังว่าท่านผู้ชมจะเล่นเกม FIFA Mobile ให้สนุกสนานนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ